สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด 3 คิวนะฮะของยี่ห้อ HITACHI มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น HITACHI รุ่น ZW180 นั่นเองนะครับเป็นตัวใหม่นะลูกค้าครับเจ้าโปรรหัส ZW ของ HITACHI เนี่ยเขาจึงบอกถึงรุ่นของเขาที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วพวกเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับไม่ได้เป็นเครื่องตัวเล็กธรรมดาแบบตัวเก่าแล้วนะเป็นเครื่องคอมและก็ด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail นะฮะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีนะฮะทำงานไวประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับนี่อันนี้คือข้อดีของเจ้าตัว ZW แบบนี้เลยนะครับนี่รูปทรง body แน่นอนเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดนะตัวนี้นะครับสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเขาถึงมีโลโก้ TCM ตีตามมาด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าตัว HITACHI กับ TCM เนี่ยเขาคือตัวเดียวกันเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับเพราะว่าภายหลังใน HITACHI เนี่ยเขาทำการ Take over TCM ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะรุ่นใหม่ๆรุ่นหลังเนี่ยนะฮะก็จะมีแต่ HITACHI เท่านั้นนะครับโอเคเปิดดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะอยู่ใกล้ๆในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Cummins B67 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องใช้ 2 มือเปิดนะครับโอเค นี่นะครับวันนี้ก็เปิดฝาเครื่องรอไว้ทั้งสองฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูสภาพของเขานะฮะไปทีละฝั่งกันเลยนะครับเริ่มจากตัวในส่วนของฝั่งของตัวลูกเทอร์โบของเขากันก่อนนะครับมานะฮะ นี่นะครับในส่วนของสภาพฝั่งเทอร์โบนะพวกชุดประกงประเก็นนะฮะซีลเทอร์โบต่างๆเนี่ยก็แห้งสวยดีปกติเลยนะไม่มีจุดรั่วซึมนะตัวนี้นะครับนี่พัดลมด้านหลังก็จะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความร้อนของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะฮะลูกค้าครับยิ่งเครื่องร้อนก็จะยิ่งหมุนแรงนะแต่ถ้าเกิดเครื่องไม่ค่อยร้อนเนี่ยเขาก็จะค่อยหมุนเบาๆของเขาไปเองนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าดีมากๆตัวนี้นะฮะไม่ต้องคอยมีสายพานคอยดึงกำลังเครื่องยนต์แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งหัวฉีดกันต่อนะฮะ นะครับ สภาพฝั่งหัวฉีดพวกชุดล่างหัวฉีดต่างๆเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากเช่นเดียวกันนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะตัวนี้นะครับผมนี่รอๆสวยๆนะฮะยางนะฮะจะเป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะฮะตามสายรถตัก 3 คิวนั่นเองนะครับนี่นะฮะดูเกียร์กันต่อในส่วนของเกียร์ตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเกียร์ torque นะฮะพวก HITACHI เนี่ยไซส์ 3 คิวขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเกียร์ torque หมดเลยนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันนะครับ นะครับลูกเดียวนี้เลยนะฮะสภาพก็แห้งๆสวยๆดีมากจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะฮะนี่คานเขินรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับนี่นะฮะบุ้งเกียร์เนื้อเต็มๆแบบนี้เลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาปิดฝาเครื่องยนต์ของเขากันแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มนะฮะกับตัวเดินเครื่องปั๊มเกียร์ของเขากันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะลูกค้าครับของเจ้าตัว ZW180 คันนี้นะครับนี่ feeling ก็จะประมาณนี้เบาะจะตีตาสีน้ำเงินนะฮะเล่นลายที่เท่แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งดูนะครับชึบนี่นะฮะ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าครับ control จะเป็น control คู่แบบนี้นะฮะขึ้นลง1ตัวคว่ำหงาย1ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองกดตัว test แรงปั๊มให้ดูก่อนเลยนะครับนี่นะฮะกดตัวนิ่มๆสบายๆนะครับลูกค้าครับบอกได้เลยว่าแรงปั๊มเนี่ยเหลือๆนะครับลูกค้าครับนี่แรงดีมากๆนะฮะพร้อมบวกพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะนิ่มดีมากๆนะครับโอเคถัดมาเดี๋ยวมาลองเกียร์กันในส่วนของเกียร์ของเขานะฮะเขาจะมีทั้งหมด4เกียร์ตามสไตล์เกียร์ torque นะฮะเดินหน้า4ถอยหลัง4ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะเขาจะมีฟังก์ชันของเกียร์ออโต้มาให้เลือกใช้ด้วยนะครับมี2แบบนะมีเกียร์ manual ธรรมดาปรับเกียร์ตามมือนะครับกับเกียร์ออโต้แบบใหม่นะครับมาให้เลือกนะอยู่ตรงนี้เลยเป็น volume แค่นี้เลยถ้า manual เนี่ยตรงตัวเลยนะฮะ M นะ manual ถ้าออโต้มี3ระดับนะมี auto low normal แล้วก็ auto high นั่นเองนะครับก็สามารถเลือกปรับใช้งานได้แล้วแต่คนขับถนัดได้เลยแต่วันนี้ผมจะมาลองแบบเป็นเกียร์นะฮะ manual ให้ดูก่อนจะได้ลอง test เกียร์1 2 3 4ให้ดูได้นะครับว่าเขาใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะครับอ่ะเริ่มเกียร์1ก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ1ถอยหลัง1เดินหน้านะฮะ2นะครับ นี่2ถอยหลังนะครับ นี่นะฮะ2ปึ๊บนะฮะ3นะครับเดินหน้านะฮะปึ๊ด4นะครับปึ๊ดนะครับ เดินหน้าครบนะครับถอยหลังอีกทีนึงนะฮะเริ่มเกียร์3นะครับนี่3ปึ๊ด4นะครับปึ๊ดนะครับมาครบทุกเกียร์นะเบรกก็ทีเดียวอยู่เลยเดี๋ยวผมลองลากเกียร์4ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ test ความแรงนะครับนี่นะฮะปึ๊ด นี่แป๊บเดียวมาเลยนะครับ ขอถอยหลังอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้เบรกดีนะครับเหยียบทีเดียวอยู่เลยนะนี่ปึ๊ด นี่นะครับบอกได้เลยว่าเกียร์เนี่ยยังทำงานได้แรงแล้วก็รอบเนี่ยก็ยังมาไวดีมากๆนะฮะแล้วก็พวกปั๊มพวงมาลัยต่างๆของเขาเนี่ยนะฮะก็ยังทำงานได้นิ่มนะฮะนิ่มคล่องตัวดีปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับตามสไตล์รุ่นใหม่นั่นแหละพวกนี้นะฮะจะมีความนิ่มความคล่องตัวมีความขับสบายที่ค่อนข้างสูงมากๆนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพด้านบนนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องนะฮะแล้วก็เป็นการลองขับ test ระบบเบื้องต้นความแรงเบื้องต้นนะของเจ้าตัว HITACHI ZW180 คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก HITACHI นะครับ ZW180 คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะพวกปั๊มนะฮะเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะค่าตัวก็ไม่แพงด้วยนะฮะร้านกลางๆเท่านั้นนะครับก็ได้เจ้าตัว ZW180 ตัวใหม่แบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับผมถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้กับตัว HITACHI ZW180 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ